โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ย้ายมาอีกแมปหนึ่งนะครับ ก็เป็นแมปที่คล้ายๆกันนั่นแหละ โอ้โหต้องรอด้วยโอ้โหแมปนี้นี่ทำค่อนข้างสมจริงนะเนี่ยต้องมายืนรอแบบนี้ มา อย่างเช่นเคยครับไป ฮึบ เฮ้ยเขาให้หยุด อย่าเหลี่ยมอย่าเดิน ฮึบ ไม่มีการผลักกันนะอ้าวเรียบร้อย อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งับ อย่าขยับอย่าทุกคน เราจะเล่นเกมนี้ไปด้วยกันเฮ้ยจะ งับ พอมาเล่นเรารู้สึกก็ลุ้นนะเนี่ย ลุ้นนะ เงียบ นิ่งสงบสมาธิพุทโธหายใจเข้าพุทหาวิ่งดีครับวิ่งวิ่งต่อจ้ำจ้ำไปจ้ำไปจ้ำไปครับปุ๊บ ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว เงียบ ว้าว อย่ารีบดี เด็กน้อยเด็กน้อยอย่ารีบผมเข้าแล้วสวย ไหนดูเด็กน้อยเด็กน้อยแบบนี้นี่หน้าหวานนะเนี่ย อันนั้นหน้าเหลี่ยมอันนี้หน้าหวาน ส่วนคุณน่ะน่ารัก ยินดีกับผู้ชนะในเกมแรกด้วยนะครับขอบคุณครับต้องมารอเจ้าหน้าที่พูดเนี่ยผมขี้เกียจรอแล้วเนี่ย อันนี้เกมที่2เป็นรูปอะไรอ่ะ เป็นรูปวงกลมนะครับให้เดินตามรูปวงกลม เบียดกันได้ปะเนี่ย ไม่ได้แต่มองไม่เห็นทาง ฮึบฮึบไปแล้วครับ มองไม่เห็นทางอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมจม ผมจมได้ด้วยเหรอ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอย่าจม อย่าจม มันต้องเขาเรียกว่าอะไรอย่าทะลุแมป อย่าทะลุแมปดิ <laughs> คือความยากไม่เกี่ยวกับการมาเดินเลาะตรงนี้ฮะ ความยากคือการหล่นนะ ความยากคือการหล่นแมป ใช่ไหม เดินตามเส้นนี้มันไม่เป็นไรหรอกเดินนั้น เดินตามเส้นมันไม่เป็นไรไงแต่มัน โอ้โหเล่นเล่นไปเล่นมาเริ่มลุ้น เริ่มเสียวตอนนี้ เสียวว่ามันจะหล่นเนี่ยมันจะหล่นทำไม จะหล่นทำไม ว้าว ในนี้มีคนไทยปะเนี่ยมันคุยกันได้นี่ พิมพ์ไทยได้ปะ พิมพ์ไทยได้ เฮ้ยพิมพ์ไทยได้เฉย เดี๋ยวแล้วคนเหลือเท่านี้อ่ะ <laughs> เหลือกี่คนวะเนี่ย เหลือประมาณ9คนครับ ชักเกเยอร์มาแล้วครับตอนนี้ ทีมผม4ทีมนั้นกี่คนน่ะเมื่อกี้มันเหลือ9คนไม่ใช่หรอ มันไม่สมดุลดิ เฮ้ย ด้วยพลังนิ้วของผมนั้นผมจะพาทุกคนชนะ ดีไหม ไม่มีใครตอบ เฮ้ยมาแล้ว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 ครับตอนนี้มาแล้วดึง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 โดยการคลิกดึงโดยการคลิกเฮ้ยทำไมเหมือนเราโดนดึงเราก็ดึงดึงมันหน่อยเพื่อนเพื่อนอยากกินแรงเพื่อนอยากกินแรงเพื่อนกินข้าวก็พอไม่ต้องกินแรงเพื่อนไม่อิ่มใช่ไหม มากินแรง ทำไมทีมนั้นไปไกลทีมเราโคตรใกล้โอ้โหรู้ชะตากรรมรู้ชะตากรรมใช่ไหมมีเกมพลิกไหมเกมพลิกไหมเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนปวดนิ้วปวดนิ้ว ปวดนิ้วเพื่อน มาผมกลับมาแล้วครับทุกคน กับการชักเย่อโดยใช้นิ้ว คือผมไม่มั่นใจว่ามันคลิกซ้ายคลิกขวาได้หรือเปล่า หรือว่ามันคลิกได้แต่คลิกซ้ายเดี๋ยวเราลองคลิกขวาดูแล้วกันนะรอบนี้ เตรียมพร้อมครับกำลังจะมาแล้วนั่นไง ฮึบคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาทำไมไม่ถนัดเฮ้ยทำไมโดนดึงโคตรเร็วเฮ้ยคลิกซ้ายอย่างเดียวก็ได้ เพื่อนอย่าขอร้องอย่าขอร้องเถอะขอร้องดึงกลับไปหน่อยทำไมมันดึงเร็วเพื่อนเพื่อนหลับใช่ไหมผมว่าต้นเกมเพื่อนหลับ เพื่อนหลับแน่นอน ดูทรงแล้วเพื่อนมันหลับคอยมันเล่นเกมมันหลับได้ไง เพื่อนอย่าหลับดีคลิกหน่อย โอ้โห มันยื้อไม่ได้แล้วเนี่ยมันยื้อไม่ได้แล้วแล้วเราทำมาอยู่ข้างหน้าเพื่อนตายก่อนเพื่อนอีกแล้วใช่ไหมชัดเลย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 ตายตายตายแน่นอนตายแน่นอนนะตายแน่นอนตายแน่นอนนะตายแน่นอนนะตอนนี้ มาครับทุกคนรอบสามรอบมันต้องชนะสักรอบเดี๋ยวแล้วคืออะไร เฮ้ยมาช่วยกันดึง มีคนอู้ เจ้าหน้าที่ มีคนอู้อะอะไรเนี่ย รอบนี้ขอสักที ขอสักทีจะได้ไหม ไปไปไปเฮ้ยได้อยู่รอบนี้ดึงเร็วรอบนี้เราดึงเร็วโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดแม่สาวน้อยบินแสดงว่าแม่สาวน้อยบินนี่สุดยอดไปเลยไม่รู้ ชมไว้ก่อนดึงมาดึงเขามาดึงมาหุยเลหุยอ่ะหุยเลหุยดึงมาดิ โอ้รอบนี้ชิว เรียบร้อยหายเป็นแถบมาโอ้โหสักที ได้ไปเล่นด่านอื่น โอเคนะฮะเกมนี้ก็มันให้ทายนะครับว่าจะเป็นออกคี่หรือออกคู่มันจะมีลูกแก้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอทายอ่ะสมมติผมทายว่าขี้ ขี้นี่ จากนั้นผมก็จะได้ลูกแก้วมานะฮะตอนนี้ผมมีลูกแก้ว10เพิ่มมาอีก1เป็น11นั่นไง ต้องให้ได้20ลูกนะครับ ทุกคนโอ้โหนี่มันดวงชัดๆขี้หรือคู่ ขี้หรือคู่ เอาขี้อีกครั้งหนึ่งครับผมคิดว่าขี้ครั้งอ๋อ ชิบหายละ เอาไงดีมันเล่น4ลูกเลยอ่ะ โอ้โหหายไปแบบ สวยละ มันต้องขี้ต่อไป ขี้อย่างเดียวครับช่วงนี้ สักทีสักที เมื่อกี้เหมือนมันบอกว่าถ้าเราเล่นไปจนครบ8รอบก็จะชนะเหมือนกันนะครับ น่าจะใช่นะ รอบนี้มันต้องคู่ ชัดเจน5ลูกเป็นขี้ <laughs> จะหมดตูดแล้วเนี่ยทำไมมันแทงเยอะจังวะ8รอบแล้วเฮ้ยผ่านโอ้โหดีนะที่มันเอาแค่8รอบก็ผ่าน เตียงมีหลายเตียงว่ะ แต่คนข้างเคียงทำไมถึงมีหลายใจวะ แบบนี้โคตร ไปเลยเพื่อน <laughs> ไม่ใจไม่ใจเอ้ยเอาอะใจ <laughs> คนใจเป็นอย่างนี้ มันส่องกระจกไม่ได้ด้วยครับ รู้สึกมันจะทำมาแบบบางเฉียบเท่ากัน เฮ้ยเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นไหมมันเดินไปถูกแล้วแต่มันเดี๋ยว เพื่อนกระโดดไม่ถึงอะครับ แบบนี้มันต้องมีผู้กล้าทุกคนเฮ้ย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 โอ้โหผู้กล้า ผู้กล้าหรือผู้บ้าไม่รู้ครับตอนนี้ ยังไงครับ เฮ้ย โคตรสุด ฮึบทำตามบอกเลยผมหลังสุด <laughs> หลังสุดคือปลอดภัยอะเอาง่ายๆอันนี้เหมือนว่าจะให้ผลักผู้เล่นออกจากพื้นที่นะครับ ทุกคนดูเส้นสีขาวก็คือพื้นที่ เฮ้ยอย่ามาผลักเราอย่าอย่าอย่าเด้อเอาเหรอ อย่าอย่ายิบปุ๊บปุ๊บมันผลักหรือตบวะผมว่าตบชัดๆ อย่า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  อย่าอย่า มันโดนเบาบ้างไหมแล้วนี่ เฮ้ย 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 <laughs> ไม่ ไหนๆก็มาแล้วฮะดูจนจบเลยมา ไม่มีเวลาบอกด้วยเหรอ เอาละครับตอนนี้นะฮะยังไงครับใครเชียร์ทีมไหนเลือกเอาเฮ้ยผู้หญิงคนเดียวในทีมนะผู้หญิงคนเดียวในเกม ทำไมเมื่อกี้เหมือนผมโดนผลักโคตรแรงอ่ะแสดงว่าเหมือนโดน2คนผลัก เนี่ยมันลุมใช่ไหม ดูดิผลักธรรมดารู้สึกมันไม่แรงอ่ะ อู้ดูดิ เฮ้ยทำไมอยู่ๆมันก็ผลักแรงวะ งงว่ะเฮ้ยเอาละครับตอนนี้แหละมวยคู่เอกนะ เป็นฝ่ายหญิงและฝ่ายชายโอ้โห ถือว่าเธอคนนี้นี่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้ชายอีกเหรอ ก่อนจะเล่นเกมจบน่าจะเป็นหวัดใช่ไหม ผมว่าเล่นเกมจบนี้เป็นหวัดแน่นอนนะ ตอนนี้นะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะ ไม่มีเวลาบอกด้วยเพราะว่าอันนี้มันเกมสุดท้ายแล้วต้องมีใครที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเท่านั้น จะได้เงินรางวัลกลับบ้านไปนะฮะ จะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายครับตอนนี้ ทั้งคู่ได้สู้กันอย่างดุเดือดท่ามกลางสายฝนฝนนี่เทลงมาเทลงมาแล้วก็เทลงมา เรียกได้ว่ากินกันไม่ลงนะฮะทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายโอ้โห เกมนี้จะมีผู้ชนะหรือไม่นะฮะ หรือว่าเขาจะเล่นกันแบบนี้ตลอดไป เป็นไปไม่ได้มันต้องมีผู้ชนะครับ มันก็ผลักกันอยู่แค่นี้ <laughs>
2,000 years later.
ผลักแรงๆ ผลักแรงๆหน่อย มันน่าจะมีแบบว่าระบบพอเวลาผ่านไปสักพักให้ผลักแรงๆอะไรอย่างงี้ ผลักทีเดียวปิว เร็วๆครับไม่เบื่อกันเอ้าเนี่ยอยู่ๆก็ปิวงงว่ะ โอ้สภาพ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับแมป Hexa Game นะฮะถึงผมจะไม่ชนะก็ตามให้มันเล่นกันไปเถอะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ